สวัสดีครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับมีนักเรียนท่านหนึ่งถามว่าพี่ตั้ม รถหนูเนี่ยเวลาจอดเทียบเอ่อเวลาจอดในซองเนี่ยนะครับ ดูแล้วบางทีเราดูว่าตรงแล้วนะครับแต่ทำไมพอลงจากรถแล้วมันไม่ตรงอ่ามันเฉบ้างเฉียงบ้างนะครับ หนูทำตามพี่ตั้มบอกเลยนะ มองกระจกมองข้างแล้ว อ่าพอดีรถหนูมันไม่มีกล้องมองหลังหนูก็มองกระจกข้างมองข้างแล้วมันก็ยังไม่ชัวร์นะครับผมก็ถามไปถามมาก็เอ๊ะเขาก็ทำตามสูตรแล้วดีกว่านะครับ เพื่อนๆงงไหมเคยเป็นไหม เวลาถอยเข้าซองเนี่ย ด้านข้างอ่ะมันด้านข้างมันขนานแต่พอลงจากรถแล้วมันไม่ขนานนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับมาดูนะครับ สาเหตุนะครับที่ว่าเวลาเราจอดรถนะครับเข้าซองหรือว่าจอดเทียบข้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราจอดแล้วครับ เราก็ดูกระจกมองข้างเราก็มั่นใจแล้วว่าไอ้ตัวถังตัวถังรถเรา กับไอ้เส้นข้างๆแนวปูนแนวหญ้าแนวเส้นขอบข้างทาง มันก็ขนานนะแต่พอลงจากรถแล้วมันไม่ขนานนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าเวลาที่เพื่อนๆมองกระจกมองข้างนะครับอย่ามองฝั่งเดียว ให้มองทั้งสองฝั่งเวลาที่เราจอดนะครับดูกระจกมองข้างทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับมาดูเหตุผลกันครับ ในตำแหน่งที่เรานั่งในรถนะครับ อันนี้กระจกมองข้างฝั่งซ้าย อันนี้กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ อืมตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือ ตัวถังรถเราทางด้านขวามือนะครับเราดูว่าเอ๊ะมันโป่งออกมาอย่างเงี้ยนะครับมันโป่งออกมาแล้วก็ ดูมันไม่ขนานเลยครูเนี่ยหนูพอหนูพอหนูขยับตัวถังรถไม่ให้มันขนานกับขอบแนวปูนแล้ว พอลงไปมันก็ไม่ตรงนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาที่เราจอดแล้วเราดูฝั่งเดียว อืมอันนี้คือเงาสะท้อนของ เงาสะท้อนของ ตัวถังรถเรานะครับกับถนนอืมมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราดูฝั่งเดียว มันก็จะได้ข้อมูลมาฝั่งเดียวดังนั้นเวลาฟังความก็ต้องฟังความทั้งสองข้างดูฝั่งขวาเสร็จแล้วใช่ไหม มาดูฝั่งซ้ายครับเห็นไหม ฝั่งซ้ายมันก็นูนออกมาเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยมันนูนออกมาเหมือนกัน เนี่ย เราดูว่ามันแนวเนี่ยมันขนานไหมนั้นเวลาสังเกตนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชินกับรถตัวเองดูกระจกมองข้างยังไม่ชัวร์นะเวลาดูกระจกมองข้างครับดูฝั่งซ้าย ว่าได้ไหมอ่า มาดูฝั่งขวา ว่าได้ไหมแล้วมาหารกันจับความรู้สึกได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมันได้แนวเดียวกันไหมเออเวลาที่เราดูอย่าดูข้างเดียวดูทั้งสองข้าง แล้วพิจารณาตรงกลางว่าเราอยู่ในแนวเดียวกับเขาไหมอืมเวลาเรามองกระจกมองข้างเนี่ย เราดูว่าเออบางทีท้ายรถมันโป่งออกมาอืมท้ายรถมันโป่งออกมาทั้งฝั่งขวาทั้งฝั่งซ้ายเนี่ยดูแล้วเทียบกันอ่าดูจับแนวด้านหน้า เราอยู่ในแนวเดียวกับด้านหน้าไหมอ่าบางที ถนนมันก็หลอกตาอืมบางทีถนนมันหลอกตานะ เพราะว่าเวลาเรามองเงี้ย บางที แนวปูนแนวเส้นอะไรเงี้ย มันไม่ได้มาตรฐานเขาก็ทำขึ้นมาชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันขึ้นมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการผูกกร่อนอืมมันก็มีทำให้เราคลาดเคลื่อนได้อย่างตัวตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นโค้งๆมันไม่มันไม่ มันไม่ตรงมันไม่ตรงมันไม่เรียบบางทีการตัดสินใจของเราแวบเดียวเนี่ย เราก็คิดว่ามันตรงคิดว่ามันไม่ตรงแล้วก็ปรับใหม่ปรับใหม่แต่จริงๆแล้วมันอาจจะตรงแล้วก็ได้ดังนั้นเพื่อนๆสังเกตนะเวลาดูกระจกมองข้างนะครับ ให้ดูทั้งสองฝั่งฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเอาให้ชัวร์ดูให้ชัวร์มั่นใจถ้าถ้ามันไม่ตรงกันนะ ถ้ามันขนานแล้วนะถ้ามันไม่ตรงกันมันต้องสมมาตรกันสมมาตรกันก็คือถ้าอันเนี้ยมันเฉ อันเนี้ยมันก็ต้องเฉสมมาตรกันเออเฉียงเหมือนกันอืม แล้วเราก็มาจับ feeling ตรงกลางดูตรงกลางด้วยเออ นะลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาจอดเออจอดเทียบข้างจอดเทียบรถคันอื่นจอดถอยเข้าซองอะไรก็แล้วแต่เวลาดูดูกระจกมองข้างทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ดูแล้วถ้ามันไม่ตรงดูซิว่าฝั่งขวามันก็ไม่ตรงเหมือนกันมันต้องไม่ตรงมันต้องเฉ สมมาตรกันนะ เออถ้ามันเฉียงนะครับถ้ามันเฉียง อันนี้ตัวถังรถเราอันนี้แนวถนนถ้ามันเฉียงฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยมันเฉียงฝั่งเนี้ยมันก็ต้องเฉียงแบบนี้เหมือนกันอืมเข้าใจไหม รถเราอยู่ตรงนี้ถ้าอันนี้มันเฉียงแบบนี้ อ่าแนวถนนแนวอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเฉียงแบบนี้ฝั่งเนี้ยมันก็ต้องเฉียงเหมือนกันมันต้องสมมาตรกันบางทีกระจกมันหลอกตาแสงและเงามันสามารถหลอกตาได้ด้วยนะเออดังนั้นดูทั้งสองฝั่งแล้วเอามา จัดสมมาตรกันเอามาเทียบกันว่า เราอยู่ในแนวเดียวกันตรงกลางไหมลองไปพิจารณาดูนะครับถ้าใครสับสนเอ๊ะทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ถอยเข้าซองแล้วดูมันไม่เข้าไม่ค่อยเคลียร์นะครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะจับได้อ่ามันจะจับความรู้สึกได้ทำไปทำไปเรื่อยๆเดี๋ยว feeling มันจะได้ดูซ้ายดูขวาเอาให้ชัวร์ดูแล้วจำไว้จำไว้แล้วก็ลงไปดูด้านนอกเออ ในกระจก feeling มันเป็นแบบนี้ ภาพมันเป็นแบบนี้พอลงมาจากรถปุ๊บเราก็มานั่งดูพิจารณาเอ๊ะมันเฉมันเฉียงมันเอียงอะไรไหมถ้ามันเอียงนิดหน่อยกลับขึ้นมาดูใหม่อ๋อมันเอียงเพราะเป็นแบบนี้แล้วก็จำไว้สมองมันก็จะบันทึกไว้แล้วเราพอเจอสถานการณ์รอบหน้ามันก็จะดึงภาพเก่านั้นขึ้นมาประมวลผลแล้วเราก็จะสามารถถอยเข้าซองได้ตรงนะครับสำหรับใครที่งงในการถอยเข้าซองแล้วมันไม่ตรงซองมันเฉียงมันเฉียง ลองดูคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับสู้ๆครับผม ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ